สวัสดีครับผมช่องของสุดเดชนะฮะเดี๋ยววันนี้เรา จะมาโมดิฟายกันนะฮะอย่างที่บอกไว้เราจะลองเปลี่ยนลำโพงเจ้า Kazuki 10 วัตต์ดูว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหมตอนนี้ผมสั่งลำโพงที่มันเป็นเขาเรียกว่า mid range นะฮะลำโพงเสียงกลาง มันตัวเล็กๆแค่นี้เองก็คือมันดอกแค่4นิ้ว ตูดก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือลำโพงแบบ วินเทจญี่ปุ่นอันนี้สั่งมามัน ราคามันเท่าไหร่อ่ะ60 กว่าบาท <laughs> ลำโพงที่60 กว่าบาทแต่ว่าเขาบอกว่าเสียงมันจะค่อนข้างจะไปทางเบสกับเสียงกลางนะตัวนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูลำโพงคล้ายๆกันฮะ ความเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวลองโมดูเปลี่ยนลำโพง ฮะ เนี่ยตัวนี้4 โอห์ม20 วัตต์ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดิมกันจะได้คุ้นเคยเสียงเดิมไว้ก่อนว่าเสียงมันเป็นยังไงนะโอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเดิมมาดูก่อนว่าเสียงมันเป็นไงนะฮะเปิดสวิตช์ก่อน เราลองฟังเสียงแตกดูว่าเดี๋ยวดูนะเปลี่ยนลำโพงว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง ตัวกีตาร์ตัวนี้จะไม่จี่มากเพราะว่ามันเป็น humbucker นะฮะเพราะว่าตอนที่ผมลองตอนแรกตัวกีตาร์นั้นเป็น single coil ของ Tele มันจะจีกว่า โอเคเสียงก็เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเรา จำเสียงกันไว้แล้วกันว่าเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลำโพงกันกับลำโพง เป็นลำโพงญี่ปุ่นนะฮะลำโพงญี่ปุ่นตัวนี้ อะไรยี่ห้อมันชื่อยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะมันมียี่ห้อของเขาอยู่อ่ะ GG อ่ะมันเป็นยี่ห้อ GG นะฮะ อันนี้ลำโพงแบบลำโพง บ้านแต่ว่าเขาเน้นเสียงย่านเสียงที่แบบพอจะเป็นย่านกีตาร์ได้เดี๋ยวมาลองดูนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะถอด ลำโพงเก่าออกนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกัน ไว้เลยว่าเราถอดเรียบร้อยแล้ว นี่ตัวนี้กำลังเหมือนกันนะ ลองดูเลยว่านะครับมีความคล้าย ตอบพอดีไหมพอดีไป กันไปก่อน อันนี้คือไม่รู้มาก่อนนะคือไม่ได้ว่ารู้ลำโพงแล้วก็สั่งผมไม่ใช่ก็คือว่าจากค่าความถี่ของเขาที่เขาเขียนไว้นะเป็นสเปคของเขา ไม่เจอ เนี่ยเปิดไปแล้วที่ลำโพงขาดไปลำโพงไป เอาไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะลำโพงดอกลำโพง เป็นอีกตัวหนึ่งละเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยสดๆเหมือนเดิมนะฮะ ปรับไว้ศูนย์ก่อน เริ่มจากคลีนเหมือนเดิมฮะ ลองฟังดูนะเสียงมันจะเปลี่ยนไปไหม ว้าว เฮ้ยเสียงดีขึ้นมากเลยอ่ะจริงๆนะ มันความป้องมันหายไปฮะเสียงป้อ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 งนี่มันหายไปพอสมควรเลยฮะเสียงมันแบบว่าค่อนข้างจะบอกออกคลีนมากเลย เดี๋ยวลองออกไปย่านเบสนิดนึงนะผมเอาใส่เบสอย่างเดียวนะ โอ้แจ๋วอ่ะเสียงแจ๋วกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวลองใส่แหลมขึ้นไปหน่อย ไว้ตรงกลางหน่อยฮะ โอ้ต้องบอกว่า dynamic ของเสียงมีมากขึ้นมากเลยฮะเดี๋ยวลองเสียงแตกกันดูนะฮะลดนี้ก่อนแล้วก็เสียงจี่น้อยลงด้วย เปิด overdrive ว้าว overdrive มาดีเลยฮะ โหเสียงแจ๋วเลยอ่ะแจ๋วกว่าเดิมเยอะเดี๋ยวเบิร์เพิ่มเบสอีกนิดนึง โอ้โหไม่น่าเชื่อฮะเปลี่ยนลำโพงแล้วมันแบบว่าเสียงมัน <laughs> เปลี่ยนไปมากเลยฮะจากเสียงเดิมจากลำโพงเดิมของที่เขาติดมากับตัวนะผมว่า ตัวนี้มันจะออกแบบย่านไปกลางแล้วไปเบสมากกว่าแล้วก็มีความแบบไม่แหลมมากอันนี้ตัวนี้จะออกแบบ มันแบบว่าออกแหลมแหลมป้องป้องหน่อยนะฮะอันนี้ตัวเดิมของเขานะฮะเป็นสีดำ อันนี้ที่เปลี่ยนไปคือ ลำโพงซื้อเป็นลำโพงวินเทจของจากญี่ปุ่นนะฮะเป็นร้าน ผมดูสเปคแล้วมันเริ่มต้นที่ เท่าไหร่นะ กี่เฮิร์ตอะ16เฮิร์ตไปจนถึง 1.2K นะฮะอันนี้คือที่เขารองรับย่านความถี่นะผมว่ามันน่าจะเหมาะกับเสียงกีตาร์พอมาลองแล้วใช้ได้จริงๆนะฮะแล้วก็เสียงดีขึ้นมากมันไม่มีความป้องๆมากๆเหมือนเดิมนะฮะอันนั้นมันดูแบบ เสียงป้องๆแบบลำโพงแบบราคาถูกๆมากๆนะแต่นี้พอใส่ ลำโพงตัวนี้ไปรู้สึกว่ามันมีความแบบนวลขึ้นแล้วก็ อะไรอะ เสียงแบบมี dynamic มากขึ้นจริงๆอันนี้ลองฟังกันดูแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่ได้ยินเสียงนะ ลองฟังเสียงแล้วออกมาเป็นไง แจ๋วเลยนะสำหรับผมผมว่ามันดี เสียงแตกก็ดีเลยนะฮะเห็นไหมดีมันมีความแตกขึ้นมานะ โอเคคลิปนี้น่าจะเป็นการโมดิฟายที่ประสบความสำเร็จมาก <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบว่าลำโพงยี่ห้ออะไรแล้วเกิดใครซื้อตัวนี้ไปนะ Kazuki 10 วัตต์นะฮะเป็นรุ่น GA10EG อยากจะโมดิฟายก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมจะบอกว่าลำโพงมันอยู่ที่ไหนแล้วกันนะถ้าเกิดใครอยากได้ลองไปเปลี่ยนดูนะต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดจริงๆนะฮะเสียงโอ้ต่างกว่าเดิมเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้เรารอบหน้าเดี๋ยวเรามาลองอัดเสียงเจ้านี้ดูนะฮะอัดแบบว่าเป็นสตูดิโอผมว่ารอบที่แล้วผมอัดนี้ก็มีการ mixing นิดหน่อยมันก็ยังมีความแบบป้องๆอยู่นะฮะแต่ถ้าบอกว่าไอ้นี่ตัวนี้ป้องๆมันหายป้องไปเยอะเลยแล้วเสียงมันมีแบบ พวก distortion พวกอะไร overdrive นี่มันออกเยอะมากนะฮะมันบอกย่านความถี่ของเสียงได้ค่อนข้างจะครบสำหรับกีตาร์เลยดีมากนะฮะเดี๋ยวลองมาอัดเสียงกันดูอีกรอบหนึ่งนะรอบหน้า ติดตามไว้แล้วกันนะฮะว่าผมจะอัดเสียงมาเป็นยังไงนะโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับงาน modify เจ้าลำโพง แอมป์กีตาร์ Kazuki นะฮะรุ่น GA10EG นะฮะมันเขียนว่าเป็น Benson หรือเปล่า Benson นะฮะมันกีตาร์ตัวนี้ ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ